ขอถวายความเคารพ พระเถรานุเถระ เพื่อนสหธรรมิกทุกรูป ขอเจริญพร ญาติโยมผู้ใจบุญใจกุศลทุกคนทุกท่าน รายการธรรมะจิตเกษมสุข ได้มาพบกับญาติโยม อีกวาระหนึ่ง วันนี้จะกล่าวถึงพลังชีวิต ชีวิตของเราจะมีความสำเร็จ สมปรารถนาได้ ก็จำเป็นที่จะต้อง มีพลังชีวิต พลังชีวิต คือพลังกาย พลังใจ พลังกาย ประกอบด้วย เก้าข้อ หนึ่ง ควบคุมน้ำหนักให้อยู่ในเกณฑ์มาตรฐาน เมื่อถ้าน้ำหนักเกินเกณฑ์มาตรฐานปฏิบัติห้าข้อ ดังที่เคยบรรยายไป หนึ่ง ควบคุมอาหาร สอง ออกกำลังกายวันละสามสิบนาที สาม ดื่มน้ำวันละสิบสองแก้ว สี่ พักผ่อนให้เพียงพอ ห้า ทำจิตใจให้สดใสเบิกบาน ข้อที่สอง ถ้าสูบบุหรี่ดื่มสุรา ให้หยุดทันที ข้อที่สาม ออกกำลังกายวันละสามสิบนาที แม้จะไปซ้ำกับข้อแรก หมายถึงข้อแรกเมื่อน้ำหนักของเราเกินเกณฑ์มาตรฐาน เราก็ปฏิบัติห้าข้อ นี่ข้อที่สามออกกำลังกายวันละสามสิบนาที สี่ ลดอาหารแป้งน้ำตาล ข้อที่ห้า งดอาหารทานแฟต ข้อที่หก รับประทานเนื้อปลาไข่ เห็ด ผักดิบผักต้ม แกงจืดต้มจืดผลไม้ที่ไม่หวาน ข้อที่เจ็ด รับประทานข้าวกล้อง หรือ จำกัดจำนวนข้าว เช่นเราเคยรับประทานมื้อละสามทัพพี ก็ลดลงเหลือสองทัพพี แต่ไปรับประทานแกงส้มต้มยำแทน ข้อที่แปด ดื่มน้ำวันละสิบสองแก้ว ข้อที่เก้า ขจัดความเครียดออกไปให้หมด นี่คือพลัง กาย เพราะชีวิตของเราจะประกอบด้วย กาย และใจ ปกติร่างกายของเราเป็นสิ่งที่ มหัศจรรย์ที่สุด ป่วยก็หายเองได้ แต่เรา ก็กระตุ้นให้ร่างกายของเราเกิดโรค เราไม่ได้บริหารกาย ทั้งเก้าข้อที่กล่าวมา ประการต่อมาพลังใจ ใจของเราต้องอาศัยพลังห้าประการ ประการที่หนึ่ง ศรัทธา เป็นคำภาษาบาลีแปลว่ามีความเชื่อ หนึ่งเชื่อกรรม กรรมคือการกระทำ ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว คือไม่ทำผิดกฎหมาย ไม่ทำผิดศีลธรรม ทำอะไรที่เป็นประโยชน์แก่ตนเองเป็นประโยชน์แก่ผู้อื่น นี่ศรัทธาเชื่อกรรม เชื่อผลของกรรม เมื่อเราทำดีพูดดี แม้กระทั่งคิดดีความดีย่อมเกิดขึ้น แน่นอน โดยไม่ต้องสงสัย ประการที่สามเชื่อวิบากกรรม เมื่อเราทำดีความดีย่อมเกิดขึ้น ที่เราเป็นอยู่ทุกวันนี้ไม่ว่าจะร่ำรวยยากจน เกิดมาสวยเกิดมาหล่อ มีความสุขมีสติปัญญา ล้วนเป็นวิบากกรรมที่เราทำไว้ แล้วประการสุดท้ายตถาคตโพธิสัทธา พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ สอนเรื่อง การตรัสรู้ของพระพุทธองค์คือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หนึ่งไม่มีสอง ไม่เปลี่ยนแปลงไปตาม อดีตอนาคต เมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสสิ่งใดย่อมเป็นสิ่งนั้นเป็นต้น นี่ชื่อว่า ศรัทธาคือเชื่อกรรม เชื่อผลของกรรม เชื่อวิบากกรรม และเชื่อการตรัสรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อใจของเรามีศรัทธา เราก็ ทำให้เกิดความสุขเกิดขึ้น ความสุขเกิดขึ้นที่ใจ พลังประการที่สอง เรียกว่าวิริยะ จะต้องมีความเพียร จิตใจ คิดอยู่เสมอว่าเราต้องปฏิบัติหน้าที่ ให้ดีที่สุด หน้าที่ของมนุษย์ มีสองประการ ประการที่หนึ่งหน้าที่ในการทำมาหากิน ประกอบสัมมาอาชีพ ทำงานเต็มแรงเต็มที่เต็มความสามารถ โดยเฉพาะในยุคเศรษฐกิจไม่ดีในยุคโควิด เราต้องทำงานเต็มแรงเต็มที่เต็มความสามารถ นี่คือ ปฏิบัติหน้าที่ ให้ดีที่สุด ความเพียรประการที่สองทำความดี ทุกอย่างที่ขวางหน้า เช่นทำดีกับสามี ทำดีกับภรรยา ทำดีกับ บุตรธิดา ทำดีกับคุณพ่อคุณแม่ พูดดี และในที่สุดคิดดีเป็นต้น ความเพียรประการที่สาม ยอมรับความจริง อะไรที่เกิดขึ้นมันเป็นเรื่องธรรมดา เช่นในยุคปัจจุบันโควิดเกิดขึ้นมากมายก็ยอมรับความจริง แล้วก็ป้องกันได้ เต็มร้อย ถ้าเราป้องกันไม่ดีเมื่อเราไปติดโควิดก็โทษใครไม่ได้ ขอให้ทุกคนยอมรับความจริง ว่าเราจะต้องอยู่กับโควิดไปอีกนานแสนนาน และประการสุดท้ายใช้เหตุผล มากกว่าอารมณ์ ใช้ความถูกต้อง มากกว่าความถูกใจ นี้เป็นพลังของจิตใจ ประการที่สองที่ส่งผล ให้ชีวิตของเรามีความสุข บรรลุ ตามความประสงค์ที่เราต้องการ ประการที่สาม สติ จะต้องมีความระลึกได้อยู่เสมอ ว่าเราจะต้องปฏิบัติหน้าที่ให้ดีที่สุด เรามีหน้าที่อะไรที่จะต้องกระทำ ทำหน้าที่นั้นดีที่สุดแล้วหรือยัง ถ้าเรายังทำหน้าที่ ไม่ดี รีบทำหน้าที่ให้ดี ไม่ควรผัดวันประกันพรุ่ง เดี๋ยวก่อนพรุ่งนี้ก่อน เริ่มตั้งแต่ตอนนี้ เริ่มตั้งแต่เดี๋ยวนี้ เมื่อเราปฏิบัติหน้าที่ดีที่สุด ประการต่อมา ทำความดีทุกอย่างที่ขวางหน้า ทำดีกับคน เฉพาะหน้าเรา คนใกล้ชิดเรา สามี ภรรยา บุตรธิดา พี่น้อง พ่อแม่ ทำดีเต็มแรงเต็มที่เต็มความสามารถ และพูดดีด้วย ประการที่สามระลึกอยู่เสมอว่าเราจะยอมรับความจริง อะไรที่มันเกิดขึ้น ยอมรับความจริง ว่ามันเป็นเช่นนั้นเอง มันเป็นเช่นนั้นเอง ช่างมันเถอะ ปัญหาเกิดขึ้นเราก็คิดว่าปัญหา มีไว้เพื่อแก้ มิได้มีไว้เพื่อกลุ้ม ปัญหามีไว้ ให้เราเดินผ่าน มิใช่มีไว้เพื่อให้เราทุกข์ และประการสุดท้ายมีสติระลึกว่าเราจะใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์ ใช้ความถูกต้องมากกว่าความถูกใจ เมื่อใดก็แล้วแต่ที่ อำนาจของความโกรธเกิดขึ้น เราเผลอสติไปเราจะต้องรีบมีสติความระลึกได้บอกกับตนเองว่า เราจะใช้เหตุผล มากกว่าอารมณ์ ใช้ความถูกต้องมากกว่าความถูกใจ แล้วชีวิตของเรา ก็ดำเนินไปด้วยดี นี่เป็นพลังชีวิตทางใจมาสู่การกระทำ และประการต่อมา สมาธิ ความตั้งใจมั่น เราจะต้องมีความตั้งใจ เช่นเราเรียน มีความตั้งใจว่าจบแน่นอน ไม่ใช่เราเรียนต้องจบ เราจะเรียนให้จบ คำว่าจะ มันเป็นอนาคต ต้องบอกกับตนเองว่า เราเรียนจบ เราร่ำรวย เราเป็นคนร่ำรวย เราเป็นคนมีทรัพย์สินเงินทอง เมื่อเรายังไม่มี ทำงานเต็มแรงเต็มที่เต็มความสามารถ ยิ่งไปกว่านั้น มีความตั้งใจ มีสมาธิ ชีวิตของเรา จะอยู่เจ็ดสิบปี แปดสิบปี เก้าสิบปี หนึ่งร้อยปี จะต้องมีความสุขมากกว่าความทุกข์ ตอนใดที่จิตใจเรามีความทุกข์ เรารีบ กำจัดทันที ไม่ปล่อยให้ความทุกข์ลอยนวล เมื่อจิตใจของเรามีความสุข แม้เราจะมีความลำบากทางร่างกาย ด้วยการทำไร่ทำนาค้าขาย ทำงานประกอบธุรกิจ แต่จิตใจของเรามีความสุข หรือภาษาพระเรียกว่ามีสมาธิความตั้งใจมั่น ในหน้าที่การงาน มีสมาธิในการทำคุณงามความดี มีสมาธิในการยอมรับความจริง มีสมาธิในการใช้เหตุใช้ผล พลังใจข้อสุดท้าย ปัญญา ปัญญาแบ่งออกเป็นสองประการ ประการแรกเรียกว่าโลกิยปัญญา หรือปัญญาทางโลก ปัญญาในการประกอบสัมมาอาชีพ เพราะเรามีหน้าที่สองประการ ประการแรก แสวงหา ทรัพย์สินเงินทอง มาบำรุงร่างกายเรียกว่าปัจจัยสี่ เสื้อผ้าอาภรณ์ อาหาร ที่อยู่อาศัย ยารักษาโรคเป็นต้น หน้าที่ประการที่สองก็คือเสบียงทางใจ เสบียงทางใจมีอะไรบ้างนี่แหละกำลังกล่าว เรียกว่าภาละ คือกำลังห้าประการ ใจของเรามีศรัทธา มีวิริยะ มีสติ มีสมาธิและมีปัญญา รอบรู้ในการ แสวงหาทรัพย์สินเงินทอง แสวงหาปัจจัยสี่ ด้วย ข้อปฏิบัติสามข้อ หนึ่ง การกระทำหรือประกอบอาชีพไม่ผิดกฎหมาย สอง ไม่ผิดศีลธรรม สาม เป็นประโยชน์แก่ตนเองและผู้อื่น หมายถึง ซื้อง่ายขายคล่องกำไรงาม ถ้า เป็นชาวไร่ชาวนาพ่อค้าแม่ขาย แต่ถ้าเป็นข้าราชการได้เงินเดือนประจำ ก็ทำงานเต็มแรงเต็มที่ เต็มความสามารถเป็นต้น นี่คือพลังชีวิต ทำให้การเกิดมาเป็นมนุษย์คือการแสวงบุญ การสร้างกุศลการสร้างบารมี ก็จะสำเร็จ การแสวงบุญสร้างกุศลสร้างบารมีจะสำเร็จได้ต้องอาศัย พลังชีวิตคือพลังกาย ด้วยการปฏิบัติเก้าข้อ หนึ่ง ควบคุมน้ำหนักให้อยู่ในเกณฑ์มาตรฐาน นี่อาตมาก็สอนตนเองด้วย ตอนนี้ลดน้ำหนักไปได้ ยี่สิบกว่ากิโลกรัม ด้วยการ ควบคุมอาหาร ออกกำลังกาย ดื่มน้ำวันละสิบสองแก้ว พักผ่อนในเวลาสี่ทุ่มถึงตีสอง ตีสามตีสี่ตีห้าไม่มีปัญหาแต่เวลาสี่ทุ่มถึงตีสองต้องหลับสนิท และข้อที่ห้า ขจัดความเครียดไปให้หมด จิตใจของเรามีแต่ธรรมะ มีแต่ความสุข มีแต่คุณของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นต้น ข้อที่สองถ้าสูบบุหรี่ดื่มสุราหยุดทันที สูบบุหรี่ดื่มสุราหยุดทันที ข้อที่สามออกกำลังกายวันละสามสิบนาที ข้อที่สี่ ลดอาหารแป้งน้ำตาล ข้าวก็ถือว่าเป็นอาหารแป้ง จำกัดจำนวนข้าว รับประทานมื้อละสองทัพพี แต่ไปรับประทานแกงส้มต้มยำเพิ่มเติม งดอาหารทานแฟต ครีมเทียมเนยเทียม และอาหารที่ปรุงด้วย น้ำมันทุกชนิด ข้อที่หกรับประทาน เนื้อปลา ไข่เห็ด ผักดิบผักต้ม แกงส้ม แกงจืดต้มจืดผลไม้ที่ไม่หวาน เว้นอาหาร หรือเนื้อสัตว์ที่เลี้ยงลูกด้วยนม ข้อที่ เจ็ด รับประทานข้าวกล้อง แต่ถ้าเราไม่มีกำลังทรัพย์ไปซื้อข้าวกล้อง ข้าว ไม่ขัดขาว ข้าวมีแคลอรี่ต่ำเราก็จำกัดจำนวนข้าว วันละสองทัพพีหรือมื้อละสองทัพพีพอแต่ไปรับประทานแกงส้มต้มยำแทนให้อิ่ม ข้อที่แปดดื่มน้ำวันละสิบสองแก้ว น้ำธรรมดาน้ำอุ่น น้ำร้อน เว้นน้ำแช่เย็น เว้นน้ำแข็ง เว้นน้ำที่มีรสหวานทุกชนิด เว้นน้ำอัดลมทุกชนิด และข้อที่เก้าขจัดความเครียด ออกจากจิตใจไปให้หมด เมื่อเราปฏิบัติทั้งเก้าข้อก็จะได้พลังกาย เรียกว่าได้กำลังกาย สุขภาพกายดี ร่างกายแข็งแรง จิตใจของเราต้องประกอบด้วยคุณธรรม ง่ายๆบางครั้งเราคิดว่าธรรมะเราปฏิบัติยาก เป็นของพระภิกษุสามเณร เป็นของผู้รักษาศีลอุโบสถเราเป็นคนธรรมดาปฏิบัติไม่ได้ที่จริงปฏิบัติได้แล้วทำให้เรามีความสุขด้วย หนึ่งมีศรัทธา เชื่อกรรมเชื่อผลของกรรมเชื่อวิบากกรรม เชื่อการตรัสรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สอง วิริยะ มีความเพียรในการปฏิบัติหน้าที่ของตน มีความเพียรในการทำความดี มีความเพียรในการ ยอมรับความจริง มีความเพียรในการใช้เหตุผล มากกว่าอารมณ์ ใช้ความถูกต้องมากกว่าความถูกใจ ประการที่สามสติ ระลึกอยู่เสมอว่า เราจะต้องปฏิบัติหน้าที่ของตนให้ดีที่สุด วันหนึ่งวันหนึ่ง เมื่อเราจะหลับเราต้องพิจารณา ว่าวันนี้เราปฏิบัติหน้าที่อะไรบกพร่องไปบ้าง วันนี้ มีความดีอะไรที่เราไม่ได้กระทำบ้าง วันนี้ เราไม่ได้ยอมรับความจริงอะไรบ้างที่ทำให้ เรามีความทุกข์ วันนี้เราใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผล ใช้ความถูกใจมากกว่าความถูกต้องอะไรบ้าง จะต้องเปลี่ยนแปลงปรับปรุงแก้ไข ในวันพรุ่งนี้ให้ดีขึ้น และประการที่สี่มีสมาธิความตั้งใจมั่น ว่าเราจะใช้วันเวลาที่ ผ่านมาและผ่านไปให้เกิดประโยชน์มากที่สุด ไม่ปล่อยวันเวลาให้ผ่านไป โดยเปล่าประโยชน์ ตั้งใจ ทำหน้าที่ของตน ตั้งใจทำความดี ตั้งใจยอมรับความจริง ตั้งใจใช้เหตุใช้ผล และประการสุดท้ายมีปัญญา ในการ ประกอบสัมมาอาชีพทำงาน เต็มแรงเต็มที่เต็มความสามารถ และที่ขาดไม่ได้มีปัญญาในการแสวงบุญ สร้างกุศลสร้างบารมี หรือแสวงหา เสบียงทางจิตใจเรียกว่าฐานะไม้บุญสำเร็จด้วยการให้ทาน ที่เป็นวัตถุสละปันสิ่งของของตนให้เป็นประโยชน์แก่ผู้อื่น เท่าที่เรา สามารถแบ่งปันได้ เช่นให้การอุปการะ ให้การศึกษาแก่บุตรหลาน ก็ชื่อว่า เป็นการ แสวงหาเสบียง ทางจิตใจมีความสุข ประการต่อมาให้อภัย ใครก็แล้วแต่ที่มาทำให้เราโกรธ มาพูดให้เราโกรธไม่พอใจให้อภัย ประการที่สาม ให้ความรู้ให้ธรรมะ เราไม่สามารถจะพูดธรรมะได้ หรือพูดไปเขาไม่ฟัง ก็ทำให้ดู อยู่ให้เห็น เย็นให้สัมผัส หนึ่งตัวอย่างดีกว่าร้อยคำสอนเป็นต้น การแสวงหาเสบียงทางใจ ประการที่สองศีละไม บุญสำเร็จด้วยการรักษาศีลรักษาความเป็นปกติ รักษาความเป็นปกติของสามี ปกติของภรรยา ปกติของบุตรธิดา อย่าให้เปลี่ยนแปลงไป อย่าให้ผิดไปจากเดิม หรือเข้าใจชัดๆรักษาความสุขไว้ให้เท่าเดิม หรือมีแต่มากกว่าเดิม อย่าให้ความสุข ลดน้อยถอยลงไป และประการที่สามภาวนาใหม่บุญสำเร็จด้วยการเจริญภาวนา การเจริญพระภาวนา คือการทำให้มีขึ้น ให้ดีขึ้น เป็นต้น นี่เป็นธรรมะข้อคิดสะกิดใจ เรียกว่าพลังชีวิต เมื่อเรานำไปประพฤติปฏิบัติแล้ว ความสำเร็จที่เราตั้งไว้ ย่อมเกิดขึ้นแน่นอน ขอให้ทุกคน ได้นำไปปฏิบัติทางพลังชีวิต กาย และพลังใจ ทั้งสองอย่างนี้รวมเป็น พลังชีวิต ขอให้ทุกคน มีความสุขความเจริญ กันทุกท่าน ทุกคนเทอญ ขอเจริญพร